ตัดผมเปิดข้างรองทรงนะครับ ขึ้นทรงได้เลยนะครับรองฟันเบอร์หนึ่งนะครับ ครับสาเหตุที่เราใช้รองฟันเบอร์หนึ่งควบคู่กับหวีใหญ่นะครับ ก็เพื่อว่า งานตวัดก็มีนะครับตวัด สวมฟันรองตวัดด้วยนะครับเวลา นอกหวีนะครับนอกหวีคือเวลาเราไม่ได้ใช้หวีใหญ่นะครับ เราไม่ได้ใช้หวีใหญ่เราก็ตวัดขึ้นแบบนี้นะครับ นั่นละ คือการรองฟันเบอร์หนึ่งนะครับที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ถ้าเราไม่ได้รอง ตัดด้วยหวีเราก็ใช้การตวัดแบบนี้ไว้ด้วยนะครับ นี่คือการตวัดนะครับ ต่อไปเป็นด้านหลังนะครับด้านท้ายทอยนะครับ ส่วนไหนที่ยาวมากเราก็ใช้หวีใหญ่รองตัดนะครับ รองตัดทั้ง ใช้ทั้งรองฟันใช้ทั้งหวีใหญ่รองตัดนะครับ
มันไม่เราง่าย
ถ้าเราไม่ได้รองฟันเราก็ใช้การไถตวัดแบบนี้นะครับ
หัวใจมันแรง
สาเหตุที่รองฟันเบอร์หนึ่งเพราะว่า งานครับจะไม่ขาวมากนะครับ ไม่กลัวเสียนะครับ พอเรารองฟันเบอร์หนึ่งไว้แล้วนะครับในฟันนะครับ จุดไหนที่ยาวนะครับจุดไหนที่ยาว เราก็ใช้หวีใหญ่รองตัดปาดตัดนะครับ จุดไหนที่ เราไม่ได้ใช้ หวีใหญ่เราก็ใช้การไถเอาเลยนะแบบนี้นะครับ มีทั้งไถ เอาเลยแล้วก็ไถ รองฟันด้วยนะครับรองฟันใหญ่รองหวีใหญ่นะครับ มีทั้งหวีรองหวีใหญ่นะครับ เราไถตวัดแบบนี้นะครับก็จะ ไม่ขาวมากไม่เสียทรงนะครับเพราะเรา รองฟันเบอร์หนึ่งไว้แล้วนะครับ เป็นการ ประหยัดเวลาครับเป็นการ ไม่ต้องระวังมากนะครับ การขึ้นทรงก็มีทั้ง ประคองหวีลงมานะครับแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนตัดขึ้นนะครับ ถ้าผมสั้นแล้วเราก็ ใช้หวีตัดขึ้นนะก็ ตัด ปาดตัดนะครับ ก็มีทั้งหวีลงมาแล้วก็ตัดนะครับ มีทั้งหวีขึ้นไปแล้วก็ตัดนะครับ ตามสถานการณ์นะครับว่าจะ ตัดแบบไหนให้เร็วตัดแบบไหนให้ ได้ทรงนะครับ ก็มีทั้งหวีลงมาตัดนะครับขึ้นส่งนะครับแล้วก็หวีขึ้นไปแล้วก็ตัดนะครับมีทั้งสองอย่างนะครับ
แต่มันหน่อยยางละเครื่องไหน เขาเจ้าก็เขาเจ้าก็ต้องมาเหลืออยู่เครื่องโตมาก ข้าวเหนียวก็เลยอยู่ บ่พออุ่น หุงใหม่
เราเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ จุดไหนที่ยังดำนะครับจุดไหนที่ยังดำจุดไหนที่หนานะครับ แล้วก็ วัดเก็บงานไปอีกนะครับ
อาจารย์ก็พอนะ
ต่อไปครับเราจะทำให้นวลกว่านี้นะครับโดยการใช้ การโยกนะครับ โยก ขาปัตเตอร์เลียนนะครับมาอยู่ ใต้สุดนะครับ โยกฟันมาอยู่ล่างสุดนะครับแล้วก็ตวัดนะครับ ไถทั้งไถเผยไถตวัดนะครับ ไถตวัดรอบศีรษะอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดไหนที่เราตัดไม่ถูกนะครับ ที่เรารองเบอร์หนึ่งยาวนะครับ ก็จะถูกรองเบอร์หนึ่งเบอร์ ก็จะถูกฟันปัตเตอร์เลียนขยับฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ ตัดออกไปนะครับจุดไหนที่เหลือก็จะ ได้ตวัดให้นวลขึ้นนะครับ จุดไหนที่เรารองเบอร์หนึ่งแล้วตัดไม่ถูกนะครับเราก็ใช้การโยกฟันล่างสุดมาตวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนที่ดำก็จะถูกตัดออกไป ก็จะเป็นนวลขึ้นมานะครับ จากนั้นก็กั้นขอบนะครับ ค่อยใช้มีดโกนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็ประมาณเท่านี้นะครับ การขึ้นทรงรองเปิดข้างรองทรงนะครับ ด้านบนถ้ายาวมากหนามากเราก็ใช้ฟันปลานะครับ หรือว่าใช้ฟันก็ใช้กรรไกรตัดซอยออกก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคลิปหลังต่อไปนะครับ ถ้ามีโอกาสจะตัดด้านบนให้ดูให้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ